สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันครับตัวเลขล่าสุดจาก Forbes เนี่ยบอกว่าอีลอน มัสก์กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกปี 2025 ไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเลข 342,000 ล้านเหรียญสหรัฐนี่คือเยอะที่สุดเท่าที่ Forbes เคยจัดอันดับมาเลยนะคะ
ครับ แล้วคือส่วนต่างระหว่างเขากับอันดับ 2 เนี่ย มันมากกว่าทรัพย์สินทั้งหมดของบิลเกตเสียอีกนะฮะ
โห ใช่ค่ะ คือมันมหาศาลจริง ๆ วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะ ว่าอะไรทำให้มัสกลับมาเป็นที่หนึ่งได้อีกครั้ง แล้วก็ดูว่าความมั่งคั่งของคนอื่น ๆ อย่างเบโซสหรืออาร์โนมาจากไหน
ครับ
แล้วก็ภาพรวมตอนนี้โลกเรามีมหาเศรษฐี 3,028 คนนะคะ ทรัพย์สินรวมกันนี่ 16.1 ล้านล้านเหรียญ
โอ้โห
ค่ะ เราจะคุยไปถึงเรื่องอิทธิพลทางการเมือง ความเหลื่อมล้ำด้วย โดยดูจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยค่ะ ทั้ง Forbes Oxfam แล้วก็บทวิเคราะห์อื่น ๆ ค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่มัสก์กันก่อนเลย ทรัพย์สิน 342,000 ล้านเหรียญนี่มันเพิ่มขึ้น75%ในปีเดียวเลยนะครับ และที่น่าสนใจคือแหล่งข่าวบอกว่าตอนนี้ SpaceX มูลค่าประเมินเนี่ยแซง Tesla ไปแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประเมินไว้ที่ 350,000 ล้านเหรียญเลยนะคะสำหรับ SpaceX
ครับ
แล้วก็ยังมี XAI บริษัท AI ของเขาที่โตเร็วมาก มูลค่าตอนนี้ก็ราวๆ 50,000 ล้านเหรียญแล้ว ไหนจะ X หรือ Twitter เดิมอีก
ครับ ถ้าเทียบกับคนอื่นอย่างเบอร์นาร์ด อาร์โนเจ้าของ LVMH ที่เคยเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้ทรัพย์สินเขาก็อยู่ที่ 178,000 ล้านเหรียญนะคะ ลดลงไปพอสมควร
ครับ ส่วนเจฟเบซอสก็อันดับ 4 ที่ 237,000 ล้านเหรียญ ส่วนใหญ่ก็มาจาก Amazon AWS แล้วก็ Blue Origin
ค่ะ จะเห็นว่ามัสนี่ทิ้งห่างไปเยอะเหมือนกัน ส่วนบิลเกตนี่หลังๆ ก็เน้นงานมูลนิธิเป็นหลักแล้วนะคะ
การเติบโตของมาสนี่มันก้าวกระโดดจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะช่วงโควิดเนี่ย จากประมาณ 25,000 ล้านเหรียญพุ่งขึ้นมาขนาดนี้ แล้วอะไรคือปัจจัยหลักๆ ครับ ที่ทำให้ธุรกิจพวกเทคโนโลยีอวกาศ หรือแม้แต่สินค้าหรู มันสร้างมูลค่าได้มหาศาลขนาดนี้
ข้อมูลก็ชี้ไปหลายอย่างผสมกันนะคะ คือแน่นอนว่ามีเรื่องนวัตกรรม แต่ก็รวมถึงแบบว่าพลวัตตลาด ความเชื่อมั่นนักลงทุน อย่างเช่นราคาหุ้นเทสลาที่มันพุ่งขึ้นก่อนเลือกตั้งในสหรัฐอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม
แต่ตลาดมันก็ผันผวนนะคะ อย่างปี 2022 เนี่ย มหาเศรษฐีทั่วโลกก็สูญเสียความมั่งคั่งรวมกันไปเยอะมาก ตั้ง 1.4 ล้านล้านดอลลาร์
โห
ค่ะ แต่ก็ฟื้นตัวเร็วมาก จนปี 2025 เนี่ย ก็มีจำนวนมหาเศรษฐีแล้วก็ทรัพย์สินรวมกันสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย
ครับ เรื่องความมั่งคั่งกับอำนาจนี่ก็น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะกรณีมัสก์ดูเหมือนจะมีบทบาททางการเมืองชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ อย่างข้อมูลที่บอกว่าเขาเป็นที่ปรึกษาให้ทรัมป์หรือบริจาคเงินให้แคมเปญทรัมป์เยอะมาก เกือบ 300 ล้านเหรียญในปี 2024 เรื่องนี้มันอาจจะเชื่อมโยงกับผลประโยชน์ทางธุรกิจด้วยไหมครับ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตในแหล่งข้อมูลนะคะ อย่างเช่นเรื่องที่ Starlink บริษัทดาวเทียมของเขา อาจจะได้สัญญากับ FAA
ครับ องค์กรการบินของสหรัฐ
ค่ะ มูลค่าก็ไม่ใช่เล่น ๆ นะคะ 2,400 ล้านเหรียญ หรืออย่างกรณีเจฟ เบโซสที่ซื้อ Washington Post ก็ทำให้เกิดคำถามเรื่องอิทธิพลสื่อได้เหมือนกัน
ครับผม
ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ย พวกรายงาน Oxfam หรือความเห็นนักวิเคราะห์หลายคน รวมถึงที่ประธานาธิบดีไบเดนเคยเตือนเรื่อง plutocracy นะคะ
ระบบที่คนรวยปกครองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็แสดงความกังวลเรื่องการกระจุกตัวของความมั่งคั่งมันส่งผลต่ออิทธิพลทางการเมืองยังไง อย่างรายงาน Oxfam นี่เขาระบุเลยว่าประมาณ 60%ของความมั่งคั่งมหาเศรษฐีเนี่ยมันมาจากมรดก การผูกขาด หรือระบบพวกพ้อง
อือหือ
ค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ก็ถกเถียงกันเยอะในเว็บบอร์ดอย่าง Reddit ด้วยเหมือนกันแต่ตรงนี้เราขอย้ำนิดนึงนะคะว่า
ครับ
เรานำเสนอข้อมูลตามที่ปรากฏในแหล่งข่าว ไม่ได้จะสนับสนุนมุมมองไหนเป็นพิเศษค่ะ
แน่นอนครับ แต่ก็มีอีกมุมเหมือนกันที่บอกว่าความมั่งคั่งพวกเนี้ยมันก็มาจากการสร้างสรรค์ สร้างงาน สร้างนวัตกรรม อย่าง Amazon กับ AWS ของ Bezos ก็ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานให้สตาร์ทอัพเยอะแยะเลย หรือแนวคิด Flywheel Effect ของเขา
ค่ะ การที่ธุรกิจส่วนต่างๆ มันส่งเสริมกันให้โต
ใช่ครับ แล้วก็ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจากบริษัทของมัสเอง หรือย้อนไปยุคบุกเบิกคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลของบิลเกตส์
ถูกต้องค่ะ นั่นก็เป็นมุมมองหนึ่ง แต่ว่าในขณะเดียวกันแหล่งข้อมูลอย่าง Oxfam หรือการถกเถียงใน Reddit ก็สะท้อนความกังวลชัดเจน ทั้งเรื่องความเหลื่อมล้ำที่มันสูงมากแบบคนรวยสุด 1%ถึงครองความมั่งคั่ง 45%ของโลก
ครับ
แล้วความมั่งคั่งของคนกลุ่มนี้มันก็เพิ่มเร็วกว่าเศรษฐกิจของคนส่วนใหญ่เยอะมาก ก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ความสำเร็จนี่มันมาจากความสามารถจริง ๆ หรือมาจากความได้เปรียบเชิงโครงสร้างอย่างมรดก การผูกขาดมากกว่ากัน
ครับ มีความเห็นใน Reddit ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อย่างผู้ใช้ชื่อ Trilish ที่บอกว่า การกระจุกตัวของความมั่งคั่งมันส่งผลเสียต่อประชาธิปไตย
ใช่ค่ะ ก็เลยนำไปสู่การถกเถียงเรื่องการจำกัดความมั่งคั่ง หรือการเก็บภาษีมรดก ซึ่งก็มีทั้งมุมที่มองว่า เอ๊ะ มันจะลดแรงจูงใจไหม ทุนจะไหลออกหรือเปล่า กับอีกมุมที่มองว่ามันเป็นเรื่องความเป็นธรรมนะ ต้องควบคุมบ้าง
ครับ ซึ่งจริง ๆ สหรัฐเองก็มีข้อยกเว้นภาษีมรดกที่สูงอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ประเด็นพวกนี้คือข้อถกเถียงที่ปรากฏในแหล่งข้อมูล เรานำมาเล่าให้ฟังเพื่อให้เห็นภาพรวมหลาย ๆ ด้าน ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวค่ะ
ครับผม สรุปแล้วการคุยกันวันนี้ก็ทำให้เห็นภาพความมั่งคั่งที่มันมหาศาลจริง ๆ ของอีลอน มัสก์ที่สร้างสถิติใหม่ไปแล้ว โดยมีปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญมาจากเทคโนโลยีอวกาศ แล้วก็สินค้าหรูด้วย
ค่ะ แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างความมั่งคั่งกับอำนาจทางการเมืองนะคะ
ในสังคมต่อไป
มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลเหมือนกันค่ะ คือเรื่องเป้าหมายของมัสก์ที่อยากไปดาวอังคาร
ครับ
แล้วก็วิสัยทัศน์ของเบโซสที่อยากให้คนเป็นล้านๆไปอยู่ไปทำงานในอวกาศ
อ่าฮะ
พอมองขนาดความมั่งคั่งอำนาจที่เขามีบนโลก บวกกับข้อถกเถียงเรื่องความเหลื่อมล้ำที่เราคุยกันไปคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ การที่คนรวยมากๆเหล่านี้ทุ่มทรัพยากรมหาศาลไปกับการมุ่งหน้าสู่ดวงดาวเนี่ย มันจะส่งผลกระทบจริง ๆ ในระยะยาว ยังไงบ้างคะ ทั้งต่อโลก ต่อเศรษฐกิจ การเมือง แล้วก็ต่ออนาคตมนุษย์เราเอง
ครับ ทั้งผลกระทบที่เขาตั้งใจแล้วก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องติดตาม แล้วก็อาจจะต้องขบคิดกันต่อยาวๆเลยค่ะ